เงาแวบ สีแดงสะใจมากๆนะครับโอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมิกกี้เสียงรถสวยกับวันจันทร์นะครับวันนี้นะครับกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับวันนี้เป็นรถของท่านลูกค้าที่เคย เคลือบแก้วกับเราไปแล้วนะครับเมื่อประมาณปี หกสอง ก็คือประมาณสี่ปีแล้วกับคันก่อนหน้านี้คือเอเวอเรสต์นะครับแต่ตอนนี้ลูกค้า เพิ่งออกรถใหม่เมื่อวานเพิ่งออกรถใหม่เมื่อวานเลยนะฮะแล้วก็เลือกขอเลือกทำโปรแกรมเดิมนะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้ได้ผลและเห็นเห็นผลได้จริงนะครับกับ Mega Ceramic Pro นะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Cross ตัวนี้เป็นตัว จี อาร์ นะหน้าตาจะดูสวยงามมากกว่าตัวก่อนระดับหนึ่งเพราะว่าดูกระจังหน้ามีความดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับคันนี้จะมีสีดำในส่วนของหลังคานะครับอันนี้มาจากโรงงานนะไม่ได้ไปทำสติกเกอร์ที่ไหนมาก็คือมาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆจะมีสีดำแซมมากขึ้นนะครับที่สำคัญสำหรับคันนี้เป็นคันสีสีแดงนะโหสวยงามจริงหลังจากที่ทำการเตรียมผิวเสร็จแล้วก็เคลือบตอนนี้เริ่มเคลือบเบอร์แรกกันนะครับ ไวมากๆครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงจะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงให้นะเพราะว่าการทำงานที่รวดเร็วขึ้นว่องไวขึ้นนะครับทำให้แล้วก็การทำงานที่ง่ายขึ้นเราก็เลยมีส่วนลดส่วนนั้นให้นะสำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับซึ่งคันนี้แดงจริงๆนะเพิ่งออกมาเมื่อวานวันนี้เลือกที่จะมาทำการเคลือบแก้วเลยนะครับลูกค้าบอกมาว่า อันนี้สำคัญเลยก็คือว่าตอนที่เราทำเขาทำออกไปแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่ารถจะมีริ้วรอยก็จริงแต่ถึงเวลาล้างออกไปเสร็จเนี่ยเวลาไปจอดข้างๆกันกับรถรุ่นโมเดลเดียวกัน รถคันที่เขาเคลือบแก้วมาเนี่ยมันเงากว่าอันนี้ลูกค้าเป็นคนพูดนะครับผมก็เคยพูดอย่างเงี้ยลูกค้าหลายคนแล้วซึ่งมันเป็นความจริงนะครับแล้วก็ตอกย้ำนะครับว่าน้ำยาของเรามีอยู่จริงแล้วก็ได้ผลจริงอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพันเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือหลักฐานอย่างหนึ่งนะฮะที่ลูกค้านำกลับมาเคลือบใหม่ต้องขอขอบคุณจริงๆแล้วก็จะบอกว่าการเคลือบแก้วเนี่ยช่วยทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลนะครับแล้วก็ความเงางามเนี่ยมีมากกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่าหลังจากที่น้ำยาเซ็ตตัวสีจะมีความเข้มขึ้นนะเข้มขึ้นเสร็จเรื่องความเงาเนี่ยมันอยู่ที่การเตรียมผิวครั้งแรกที่เตรียมผิวเนี่ยสำคัญที่สุดยิ่งเป็นรถใหม่ป้ายแดงการเตรียมอาจจะอาจจะว่องไวแต่อย่างน้อยก็ทำให้ตัวสีไม่ได้หายไปเยอะเพราะว่าถ้าใครที่เคยบอกว่าถามว่าเคลือบก่อนกับเคลือบหลังต่างกันยังไงเคลือบทีหลังเนี่ยเราต้องขัดเยอะกว่าเพราะริ้วรอยเกิดขึ้นจากการใช้งานแล้วมันก็จะมีเนื้อสีที่น้อยลงเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าถ้ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยมาขัดมาเคลือบเลยมาเคลือบเลยเนี่ยการขัดมันน้อยอยู่แล้วเพราะรอยมันน้อยนะครับทำให้สียังคงมีเยอะอยู่แล้วอายุการใช้งานก็เยอะขึ้นยิ่งเราเคลือบแก้วเข้าไปนะครับสีก็มีความแข็งแรงขึ้นก็สึกหรอได้ยากขึ้นอีกนะครับเพราะนั้นเคลือบก่อนกับเคลือบหลังการใช้งานแตกต่างกันแน่นอนเรื่องของหนึ่งเลยเรื่องของตัวสีเนี่ย จะได้อยู่กับเรานานๆมากขึ้นสองการทำงานของร้านคาร์แคร์หรือร้าน detailing อย่างผมก็ทำงานได้ไวขึ้นแล้วก็ มีอุปสรรคในการทำงานน้อยลง ลูกค้าก็สามารถเอารถไปใช้ได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะครับ ที่เห็นความสำคัญของการ coating นะครับ พาไปดูกันข้างหลังกล้องดีกว่านะครับ นี่ครับสำหรับตอนนี้นะกระบวนการการเคลือบแล้วนะ เพราะว่าคันนี้เตรียมผิวกันค่อนข้างไว เพราะรถใหม่ป้ายแดงจริง ๆ ในส่วนของตัว สีด้านเนี่ยเราก็สามารถเคลือบได้นะครับ แล้วก็ตัวสีแดงเราก็เคลือบได้ด้วยนะครับ ตัวล้อแม็กเราก็เคลือบนะครับ ตัวกระจกเราก็เคลือบด้วยนะครับ ส่วนตัวสีดำเนี่ยเดี๋ยวเราจะก็จะมีอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้เคลือบสีดำทำให้สีดำมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้เคลือบถึงไหนแล้วครับอาจารย์ ชิ้นนี้ใช่ไหมโอเคโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเฮียไปเฮียไปเซตให้นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคันนี้เราจะพาไปอบกันในห้องอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะครับ ใครที่วิ่งผ่านไปผ่านมารับรองว่าเห็นแน่นะครับ โอเค อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องย้ายรถเยอะแยะมากมายเลย และใครที่สนใจทำงานเคลือบแก้วอย่างนี้ ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาก่อน ตอนนี้คิวค่อนข้างจะพอดีพอดีนะครับก็ใครที่ ชอบกระบวนการการทำงานอย่างนี้ หรือว่าชอบสไตล์ความเงางามจากสีจริงอย่างนี้นะครับ เลือกที่จะเคลือบแก้วทำให้สีมันมีความแข็งแรงมากที่สุดก่อนก่อนที่จะไปใช้งานจริงครับ อันนี้ผมก็บอกว่าเลยว่าดีที่สุดละโอเคนะสำหรับวันนี้มิกกี้เสียสวย สวัสดี บ๊ายบาย